สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ทางรายการมีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง มาเสนอให้กับท่านผู้ติดตามนั่นก็คือเรื่อง สิบแปด เครื่องรางอาถรรพ์ทางรายการสองยามขอขอบคุณที่มาจาก รถวิกิ บล็อกสปอต ดอท คอม ไว้ในโอกาสนี้นะครับ เรื่องราว สิบแปด เครื่องรางอาถรรพ์ นั่นก็คือเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังต่างๆได้รับการจัดสร้างด้วยพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ แต่ก็มีของขลังบางอย่างที่ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติซึ่งมีทั้งที่อยู่ในกายคนในสัตว์ในพืชและในสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นแร่ธาตุอัญมณีเป็นต้น ลองมาติดตามกันนะครับวันนี้มีเรื่องราวความแปลกในอีกมุมมองหนึ่งดังนี้เรื่องราวความอาถรรพ์และที่มาของเครื่องรางของขลัง ที่คนส่วนใหญ่ที่เชื่อเรื่องโชคลางต่างรู้จักและพากันค้นหาอยากได้มาไว้ติดตัวและดิ้นรนอยากที่จะเป็นเจ้าของเพื่อความโชคดีความแคล้วคลาดปลอดภัยหนังเหนียวหรือเพียงเพื่อความเป็นสิริมงคลหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราเรียกของขลังเหล่านี้ว่าธาตุกายสิทธิ์ ซึ่งมีทั้งที่มีต้นกำเนิด การได้มาจากตัวคนจากพืชจากสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายมหาศาล อันดับแรกเรามาลองรู้จักของกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นในตัวคนก่อน สิ่งเหล่านั้นได้แก่ลูกอัณฑะทองแดง ตับเหล็ก เคราทองแดง อากาศธาตุและลูกกรอก สิ่งที่เกิดขึ้นในสัตว์ก็คือช้องหมูป่า เขี้ยวหมูตันฟันเสือกลวงหนังหน้าผากเสือโคร่ง งากำจัด สิ่งที่อยู่ในส่วนของพืชหรือเกิดจากพืชนิยมเรียกว่าคด เช่นคดขนุนคดมะพร้าว บางครั้งเรียกเฉพาะเจาะจงลงไปเรียกว่ากะลาตาเดียว กะลามหาอุดคือกะลาที่ไม่มีตา พญางิ้วดำเป็นต้น สำหรับวัตถุอาถรรพ์ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตก็มีอยู่จำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นพวกแร่ธาตุอัญมณีที่รู้จักกันดีก็คือเหล็กไหล เหล็กน้ำพีปรอท คดหิน คดดินต่างๆ ในบรรดาเครื่องรางของขลังเหล่านี้ นักไสยศาสตร์เชื่อกันว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัว ไม่ต้องนำมาปลุกเสกด้วยคาถาอาคมอะไรทั้งนั้น ก็นำมาใช้ได้ แต่ก็มีเหมือนกันที่มักจะนำมาลงคาถาอาคมกำกับอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความเข้มขลังให้เป็นทวีคูณ มาเริ่มกันที่ชนิดแรกครับ ช้องหมูป่า มีความเชื่อของที่มาแตกต่างกันออกไป บ้างก็เชื่อว่าช้องหมูป่าเป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่าที่ขึ้นอยู่บริเวณตัวของหมูป่า โดยเฉพาะที่บริเวณหัว หรือหว่างคิ้วของมัน มีความยาวเป็นพิเศษ นักไสยศาสตร์เชื่อกันว่าเป็นของขลังชนิดหนึ่งที่มีอิทธิฤทธิ์ด้านอยู่ยงคงกระพันมหาอุด ส่วนอีกกลุ่มเชื่อว่าช้องหมูป่าคือขนที่ยาวเป็นพิเศษของหมูป่า โดยเฉพาะหมูโทน ซึ่งหมายถึงหมูตัวผู้ที่ชอบหากินอยู่ตัวเดียวอย่างทรนง มันจะมีขนเหนือสันหลังขึ้นมาถึงโหนกคอยาวเป็นพิเศษ เหมือนหางเปีย ย้อยลงมาตรงหน้าผากยาวจนถึงปากของมัน หมูป่าจะคาบช้องของมันเอาไว้ตลอดเวลา โดยพันเอาไว้กับเขี้ยวด้านหนึ่ง เชื่อกันว่าช้องหมูป่าแบบนี้มีความคงกระพันมหาอุด คุ้มครองทั้งหมูที่เป็นเจ้าของช้อง และคนที่มีช้องของหมูป่าไว้ครอบครอง ส่วนความเชื่อของกลุ่มหลังสุดนี้ พิสดารน่าสนใจมาก เชื่อกันว่าช้องหมูป่าเป็นขนที่ขึ้นอยู่บริเวณลูกอัณฑะของหมูป่า หรืออาจเรียกว่าขนเพชรหมูป่าก็น่าจะได้ จัดเป็นขนลักษณะพิเศษเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหมูป่าโทนที่ชอบออกหากินตัวเดียวไม่เกรงกลัวใคร จะใช้ปากและฟันเลียและกัดขนของมันมาไว้ในปาก ตวัดและเคี้ยวด้วยน้ำลาย จนขนรวมตัวกันเป็นวงหรือขมวดกลมๆหรือวงแหวน หมูจะรักษาขนนี้ไว้ในปากตลอดเวลา ไม่ว่าจะกินอะไรมันจะซ่อนไว้ในปากได้อย่างประหลาด หมูป่าตัวนั้นจะมีความอยู่ยงคงกระพันเป็นมหาอุดตลอดเวลาที่มันมีขนนั้นอยู่ในปาก กระสุนปืนนายพรานจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ ดังนั้นพรานป่านักล่าทางไสยศาสตร์จึงต้องคอยติดตามหมูตัวที่ต้องการจนมันไปกินน้ำ ตอนที่กินน้ำนี่เอง เจ้าหมูป่าจะคายขนหรือช้องหมูป่าออกมาวางไว้บนโขดหินบ้างบนขอนไม้บ้าง เพื่อให้มันกินน้ำได้อย่างสะดวก พอมันคายช้องหมูป่าออกมาแล้ว นายพรานก็จะยิงหมูตัวนั้นได้ แล้วก็ค่อยไปเก็บเอาช้องหมูป่าเอามาเป็นเครื่องรางของขลังติดตัวกัน เชื่อกันว่าจะทำให้ปืนยิงไม่ออกหรือยิงไม่เข้า แต่ต้องพกติดตัวไว้ตลอด ห่างแค่คืบแค่ศอกก็จะไม่สามารถคุ้มครองป้องกันได้ นี่ก็เป็นเรื่องของช้องหมูป่า ชาวป่าหรือพรานป่าสมัยก่อนก็มักจะมีเรื่องเล่าแปลกๆในป่าไม่รู้จบสิ้น บางก็เกี่ยวกับอาถรรพ์ป่า บางก็อาถรรพ์สัตว์และของขลังหายากที่เกิดขึ้นผิดธรรมชาติ ก็ได้รู้กันแล้วนะครับสรรพคุณของช้องหมูป่าจะเด่นมากในเรื่องคงกระพันฟันแทงไม่เข้าหนังเหนียวป้องกันอาถรรพ์ป่าต่างๆ ดังนั้นชาวป่าทั้งหลายจะติดตามค้นหากันอย่างเอาจริงเอาจัง หากมีข่าวว่าพบหมูป่าที่น่าจะมีช้องอาถรรพ์นี้ติดตัวอยู่ หมูที่ว่านี้จะปรากฏว่าพรานที่หมายจะฆ่ามันด้วยปืนหรืออาวุธใดๆจะมีอันผิดหวังทุกราย กระสุนด้านบ้างยิงถูกตัวแต่ไม่ระคายผิวหนังบ้างต่างๆนานา ช้องหมูป่าก็คงเกิดจากการที่หมูป่าที่มีตบะแก่กล้ามีอายุมากๆทำการถอนขนเพชรหรือขนที่รวบรวมตบะบนร่างกายมาอมไว้ในปาก โดยการค่อยๆรวบรวมทีละเส้นทีละเส้นไว้ในปากจนขมวดเป็นวงคล้ายกำไลหรือแหวนหรืออะไรทำนองนั้น เมื่อหมูป่าที่มีช้องที่ว่านี้อยู่ในปากจะไม่มีสิ่งใดมาทำอันตรายมันได้เลย ในเมื่อช้องหมูป่าศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วเขาฆ่าเจ้าตัวแล้วเอาช้องมันมาได้อย่างไร นี่เป็นคำถาม คำตอบก็ไม่ยากครับก็คือพรานจะรอจังหวะที่หมูที่มีช้องที่ว่านี้กินน้ำครับ มันจะต้องคายช้องออกมาก่อนที่จะกินน้ำจังหวะนี้แหละคือนาทีมรณะของมันนั่นเอง สอง เขี้ยวหมูตัน หมูป่าเพศผู้ตัวใดมีเขี้ยวตัน ตั้งแต่โคนเขี้ยวถึงปลายเขี้ยว ก็จะยิงไม่ออกหรือยิงไม่เข้า และเมื่อมันตายด้วยความชรา ผู้ใดที่ไปพบเข้าก็จะดึงออกจากกรามมันได้ใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้เช่นเดียวกัน สาม เดือยงูเหลือม เป็นของที่มีอาถรรพ์ในตัวเองเรียกว่าของวิเศษ คนโบราณได้กล่าวขานจวบจนถึงปัจจุบันว่าเดือยงูเหลือมเป็นของอาถรรพ์ที่มีอานุภาพเร้นลับศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดมีไว้ครอบครองจะมีโชคมีลาภเข้ามาโดยตลอด ชีวิตจะรุ่งเรือง ทำมาค้าขายหากินง่ายขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ตามธรรมชาติของงูเหลือม จะมีเฉพาะเพศผู้และมีอายุมากเท่านั้นถึงจะมีด้วย นับว่าเป็นของที่ทรงคุณค่าหรือวิเศษยิ่งนัก โดยธรรมชาติแล้วงูทั่วๆไป ก็จะต้องเลื้อยออกไปหากินแต่พญางูเหลือมที่มีอายุมากจะไม่ออกไปหากินเหมือนงูทั่วๆไป เมื่อพญางูเหลือมหิวอาหารจะมีเดือยงอกออกมาแถวๆใกล้รูถ่ายของเสีย โดยที่มันจะใช้เดือยนี้วงเป็นอาณาเขตวงกลมรอบๆที่นอนมันอยู่ ในวงกลมอาณาเขตนั้นถ้าหากสัตว์ใดหลงเดินเข้ามาอย่าได้หวังเลยว่าจะเดินออกไปได้อีก เหมือนกับโดนคาถาต้องมนต์สะกดงงงวย สัตว์เหล่านั้นจะเดินเข้าไปให้พญางูเหลือมกินแบบสบายๆแม้แต่งูตัวเมีย ก็จะเข้ามาให้ผสมพันธุ์อยู่ไม่ขาด ตำราโบราณได้บันทึกไว้ว่าเป็นของวิเศษยิ่งนัก แต่การที่จะเอามาทำเครื่องรางต้องเอาเฉพาะตัวที่มันตายพลายเท่านั้นคือตายเองหรือ ตายโหง คือมีอุบัติเหตุเช่นไฟไหม้ป่าคลอกตายเป็นต้น ถึงจะเป็นของขลังไม่ใช่ว่าไปจับมันมาฆ่า วิธีสังเกตว่าเป็นเดือยงูเหลือมจริงหรือเดือยงูเหลือมปลอมนั้นเดือยงูเหลือมจะมีลักษณะคล้ายๆกับอุ้งตีนไก่ จะแตกต่างกันอยู่เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น ถ้าเป็นอุ้งตีนไก่แล้วพอทุกส่วนแห้งสนิท หนังที่อุ้งตีนจะเหี่ยวแห้งยุบติดกับกระดูกไก่แนบกันสนิทแทบจะแกะออกไม่ได้ ชนิดนี้เรียกว่าของปลอมแน่นอน ถ้าเป็นเดือยงูเหลือมแท้ๆที่โคนเล็บจะมีเนื้อเป็นก้อนเกาะกันแน่น แม้ว่าจะผ่านการตากแห้งเป็นเวลานานก็ตามมันจะไม่ยุบแห้งติดกระดูกเหมือนอุ้งตีนไก่ เล็บจะแข็งปลายยาวแหลม บางเดือยจะโค้งยาวมาก มันอยู่ตรงที่ว่างูเหลือมจะต้องมีตัวขนาดใหญ่มหึมาและกรงอุ้งเล็บของงูเหลือมนี้จะไม่หลุดออกจากกระดูกมันจะฝังอยู่อย่างเหนียวแน่นมากนี่แหละถึงจะเป็นของแท้ ด้านสรรพคุณคือดีในด้านเสี่ยงโชค ตามที่โบราณบันทึกบอกว่าสะกดคนที่เล่นการพนันกับเรา แต่มีข้อแม้ว่าอย่าลุกจากที่ ถ้าลุกจากที่ก็ให้เลิกเล่นได้เลยเพราะมันเป็นการสะกดคนที่เล่นการพนันกับเรา รายการสองยามไม่ได้แนะนำให้ไปเล่นการพนันนะครับ ดีในด้านทำมาหากิน มีลูกค้ามาหาเอง จึงเหมาะแก่งานธุรกิจออนไลน์ เหมือนกับที่เหยื่อเดินเข้ามาให้พญางูเหลือมกินเองนั่นแหละครับ โชคลาภค้าขายคล่องดี และดีในด้านมนต์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม เหมือนดังเช่นงูตัวเมียเข้ามาให้ผสมพันธุ์อยู่ไม่ขาด มีเสน่ห์ในกายดึงดูดเพศตรงข้าม สี่ ตับเหล็ก ทางภาคกลางและภาคเหนือเรียกว่าตับทองแดง เล่ากันว่า ตับเหล็กหรือตับทองแดงนี้จะไม่ไหม้ไฟ คือศพของคนที่มีตับเหล็กจะไม่ไหม้ไฟ จะเหลือตับเหล็กไว้ให้ถือเป็นของขลังชนิดหนึ่ง ตับเหล็กหรือเคราทองแดง เชื่อกันว่าเป็นของขลังที่สามารถเกิดขึ้นกับร่างกายของคนที่มีอาคมแก่กล้า เสกว่านยากินเป็นประจำทำให้ตับเป็นเหล็กหรือเคราเป็นทองแดง ใช้มีดโกนโกนไม่เข้าก็มี แต่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเองได้ แต่ไม่ได้มีหรือเกิดขึ้นกับทุกๆคน นานๆจึงจะพบเห็นกันสักครั้ง ห้า งากำจัด งากำจัดเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ได้ยินกันบ่อยๆแต่เป็นของที่หายากมากๆงากำจัดเกิดขึ้นเมื่อ งาช้างที่หักคาต้นไม้ เป็นงาของช้างตกมันหรือช้างเกเรอารมณ์ดุร้ายมีฤทธิ์เดชมาก เมื่อออกอาละวาดหนักเข้าก็จะเอางาของตัวเองแทงต้นไม้ใหญ่จนงาหักคาต้นไม้ คนที่ไปพบเข้าก็จะนำเอามาเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่ามีฤทธิ์มีอำนาจที่จะป้องกันได้ในทุกทาง แต่ต้องระวังให้ดีเพราะของปลอมมีมาก จนหาของจริงไม่เจอ ส่วนใหญ่แล้วหากได้งากำจัดมา คนก็มักจะนำไปให้เกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมขลังแกะสลักเป็นเครื่องรางของขลัง ส่วนมากนิยมนำมาทำเป็นมีดหมอ หก งาช้างน้ำ มีลักษณะคล้ายเขี้ยวเสือแต่ขนาดจะเล็กกว่า ไม่ใช่งาช้างน้ำในเทพนิยายหรือในตัวของฮิปโปโปเตมัส แต่เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ในทะเลทางฝั่งตะวันตกของไทย ในอดีตมีผู้คนน้อยพวกชาวน้ำ ก็จะใช้ต้นกล้วยไปวางไว้ริมฝั่งในฤดูที่ช้างน้ำคึกคะนอง เมื่อมาพบหยวกกล้วยมันก็จะแทงทันทีเพราะแทงแล้วไม่เจ็บปวดเหมือนแทงหินหรือพวกปะการัง บางครั้งงาจะหักหรือหลุดติดหยวกกล้วยอยู่ชาวน้ำจะได้งาด้วยวิธีนี้ และนำมาเป็นเครื่องรางป้องกันปลาร้ายเช่นปลาฉลาม โดยเฉพาะใครมีงาช้างน้ำ ช้างป่าจะกลัวมาก หมอจับช้าง ส่วนใหญ่จะมีงาช้างน้ำเป็นส่วนมากไว้ประจำกาย เจ็ด กระดูกงูเหลือม ได้มาโดยการที่ปล่อยให้เน่าเปื่อยจนกระทั่งแห้งเหลือแต่กระดูก นำเอากระดูกสันหลังมาร้อยด้วยเชือก ทำสายรัดเอว เชื่อกันว่างูเหลือมเป็นราชาของงูมาก่อน จึงใช้ป้องกันพวกงูพิษและแก้เจ็บหลังได้ด้วย แปด เคงเป็นเหล็ก เคงเป็นรังปลวกชนิดหนึ่งอยู่ตามต้นไม้เช่นต้นมะพร้าว ตัวเล็กกว่าปลวกธรรมดา ตรงก้นจะมีสีเหลืองอ่อนใช้เลี้ยงนกคุ้มได้ดี จะด้วยสาเหตุใดก็บอกไม่ได้ เคงร้างหรือเคงที่ไม่มีตัวปลวก แล้วบางส่วนกลายเป็นเหล็กยังคงสภาพมีรูเล็กๆเป็นทางเดินของตัวปลวกอยู่ แสนลังหรือล้านลังก็จะพบมีสักหลังหนึ่งที่ใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ เก้า คด เป็นเครื่องรางที่อยู่ยงคงกระพันในส่วนของพืช เครื่องรางของขลังที่มีผู้นิยมกันมากๆก็คือคดที่มีลักษณะเหมือนหินเช่นคดขนุนคดมะพร้าว ที่มีผู้ต้องการมากก็คือคดขนุนที่กลายเป็นหิน ซึ่งจะให้คุณทั้งด้านความอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม ปัจจุบันมีผู้ทำของปลอมออกมาโดยเอาหินเอากรวดสวยๆมาเจียระไนตกแต่งเป็นคดหลอกขายกันจนร่ำรวยไม่รู้เท่าไหร่ สิบ เพชรหน้าทั่ง มีลักษณะคล้ายตะกั่วผสมอลูมิเนียมอยู่ในก้อนหิน เมื่อแตกหินออกก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกหกเหลี่ยม มีขนาดและลักษณะเหมือนกันทุกอัน ใช้ทำหัวแหวนป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ สิบเอ็ด เห็ดกลายเป็นหิน บอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะเป็นเห็ดชนิดใด แข็งเหมือนหิน แต่ยังคงสภาพของเห็ดเหมือนเดิม นำมาผูกแขนสะเอวหรือแขวนคอป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้เช่นกัน สิบสอง กาฝากรัก เป็นกาฝากที่เกิดตามกิ่งของต้นรักที่ใช้ยางลงรักปิดทองชอบขึ้นริมลำคลอง ยางเป็นพิษ นกไม่กล้าจับเกาะกาฝากรักจึงหายาก นำมาทำเป็นลูกประคำร้อยติดกับสร้อยคอ ผู้ชายนิยมทำเป็นอวัยวะเพศชายแขวนสะเอว หรือเรียกว่าท่านประหลัดขิกนั่นแหละ เป็นของมหาเสน่ห์สตรีเพศหลงรัก ผู้หญิงทำเป็นอวัยวะเพศหญิงแขวนสะเอว หรือบรรจุในกระเป๋าธนบัตรขายสินค้าได้คล่อง แม่ค้ามักจะนิยมกันมาก ลูกค้าติดอกติดใจผู้ชายหลงรักสามีไม่ทอดทิ้ง สิบสาม กาฝากมะยม มักจะทำแล้วเอามาแขวนคู่กับกาฝากรัก ทำให้คนที่พบเห็นเกิดความนิยมชมชอบ และยังเปรียบเสมือนยมทันอันเป็นไม้อาญาสิทธิ์ของพระยม ภูตผีปีศาจเกรงกลัวศัตรูทำร้ายไม่ได้ สิบสี่ เขอ หรือคือผี เป็นกิ่งไม้จากต้นเดียวกัน แตกง่ามแล้วกลับไปทาบติดเป็นอันเดียวกัน ใช้ติดที่ประตูบ้านเรือน ผีทุกประเภทไม่กล้าขึ้นเรือน ถ้าผูกแขวนกับตัว ผีกลัวไม่กล้ามาหลอกมาหลอน แต่ปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าจะไปหาผีที่ไหนแล้วนะครับ สิบห้า อากาศธาตุ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฟันอาถรรพ์ ของขลังที่หายากอีกอย่างหนึ่ง อากาศธาตุหมายถึงฟันคนที่ขึ้นอยู่บนเพดานปาก แทนที่จะขึ้นอยู่บนเหงือก เหมือนคนปกติทั่วไป ใครมีฟันแบบนี้ย่อมคงทนต่ออาวุธทั้งปวง ฟันบนเพดานปากนี้จะขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อขึ้นมาแล้วจะไม่ผุไม่กร่อนเหมือนซี่อื่นๆ จะมีความคงทน และอยู่กับเจ้าของไปตลอด และห้ามบอกใคร เพราะอาจจะโดนทุบ หรือโดนตีโดนฆ่ายึดเอาฟันไปทำเป็นของขลังได้ ดังนั้นของสิ่งนี้ก็จะเป็นอันตรายต่อเจ้าของด้วยนะครับ สิบหก ผมผีช่อ ผมผีช่อเกิดจากผมของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนมากจะเกิดขึ้นตรงเหนือท้ายทอย ผมจะเป็นช่อเอง หวีไม่ได้ ตัดไม่ออก มักปล่อยให้ยาวไปข้างหลังคล้ายเปีย หนังจันแก้ว ชื่อในหนังตะลุง เกิดผมผีช่อ จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าหนังสามเปีย ผมผีช่อมักจะหลุดออกจากหนังศีรษะเอง บางคนติดไปตลอดชีวิต เวลาตายถ้าไม่นอนตายทับผมผีช่อ จะเผาไฟไม่ไหม้ ผมผีช่อใช้บรรจุในถุงผ้าขาว แขวนคอป้องกันเวทมนต์ พูดผีปีศาจและศาสตราวุธต่างๆได้ ผมผีช่อนี่ บางท้องที่เขาเรียกกันว่าผมรังกระเต็นหรือรังนกกระเต็น สิบเจ็ด ผมผีพราย ได้จากผมของผู้หญิงที่คลอดลูกติดถึงตาย เรียกกันว่าตายพรายทั้งกลม ใช้บรรจุในด้ามดาบ ด้ามมีด ด้ามพระโอ หรือพระลืมงอ จะทำให้อาวุธเหล่านี้มีอิทธิฤทธิ์ สังหารคู่ต่อสู้ที่มีเครื่องรางของขลัง มีเวทมนต์ฉมังได้ สิบแปด ลูกกรอก เป็นทารกที่อยู่ในท้องแม่นานผิดปกติ ตัวเล็กขนาดปลายแขน ตายในท้องแม่ คลอดออกมาเรียกว่าลูกกรอก ครอบครัวที่ได้ลูกกรอกถือเป็นโชคลาภสำคัญ ห่อด้วยผ้าขาววางบนพานแล้ววางบนหิ้ง ให้กินเครื่องเซ่นวันละสามเวลา มีเครื่องประดับแขวนผูกไว้บนหิ้ง ลูกกรอกจะให้ฝัน บอกเหตุการณ์ได้ล่วงหน้า ป้องกันโจรขึ้นบ้าน เข้าทรงพ่อหรือแม่ บอกยารักษาโรคคนป่วยได้ ยังบอกใบหวยเบอร์ให้อีกด้วย ใครถูกก็ต้องนำเงินมาเป็นรางวัล พ่อแม่กลับมีฐานะดีขึ้นจริงๆ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมา หลายๆคนเชื่อและค้นหาเพื่อจะมีไว้ในครอบครอง ซึ่งจริงๆแล้วยังมีเรื่องราวของเครื่องรางของขลังอีกมากมาย ที่ไม่ได้นำมากล่าวไว้ในที่นี้ตามความเชื่อของคนไทย ที่เชื่อเรื่องโชครางของขลังทั่วๆไป ส่วนใครที่ไม่เชื่อเรื่องราวแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นความรู้แปลกใหม่ที่นำมาแบ่งปันกัน ของแบบนี้ถ้าไม่ได้พบเห็นด้วยตัวเอง จะให้เชื่อก็คงจะลำบากใจ ด้วยความขอบคุณ กลอดวิกิบล็อกสปอต ดอท คอม รายการสองยาม โชคดีมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ